มื้อนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวนี้ครับเป็นลำโพง ดอก สิบห้า นิ้วนะครับของ P.audio ครับรุ่นยอดฮิต สามร้อย เอส ครับตัวนี้ครับเก่าเก็บหน่อยนี่ขี้ฝุ่นเต็มเลย อ่าเดี๋ยวถ้าเสียงมันคือครับผมก็จะเปลี่ยนให้มันเหมือนกันเพราะว่าตู้มันมีอยู่ อ่ามีอยู่สองใบครับนี่รุ่นนี้นะครับยูโร บี หนึ่งหนึ่ง ห้า ดี ครับ อ่า ตอนนี้เอาดอกค่านี้มาใส่ครับดอกค่านี้อยู่ข้างใน ดอกค่านี้ก็ใส่ได้ครับแต่มันมันเห็นโลโก้แบบนี้นะผมก็เลยบ่มักผมก็เลยจะเปลี่ยนออกครับ อ่าใส่ได้อยู่ เดี๋ยวจะเอานะครับ มาเปลี่ยน อ่าเดี๋ยวมาแกะดูด้านในครับผมเนี่ย มันมีคัตเตอร์แล้วแกะแบบนี้เลย ได้มาราคาพันแปดร้อยบาทครับนี่ ถือว่า บ่แพงปานใด ดูข้างในสิเป็นยังไงครับข้างนอกฝุ่นจับครับ อี หนึ่ง ห้า สามร้อย เอส ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าสิเป็นยังไง สีเอี่ยมอ่องบ่นี่ นะ โอ้ดูเขาแพ็คมากครับ นี่ครับข้างในอันนี้ครับมี ตัว อ่าตัวร่องครับ ตัวร่องตรงขอบมันเนี่ย เอาไว้เวลาเอาไปใส่ตู้ครับเฮ็ดให้มัน แนบสนิทกันล่มกันยังออกครับที อันนี้ก็สำคัญครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนี่ มันเป็นแถบกาวไหม แถบกาว กับเป็นโฟมครับ นี่ครับดอก หอมมาดีครับ อยู่ในถุงนี้เลย โอ้เป็นดอกตัวเก่าครับนี่ น่าจะเป็นว้อยสามนิ้วครับ นี่ครับรุ่น อี สิบห้า สามร้อย เอส ครับ สามร้อยวัตต์แปดโอห์มนะนี่ mid bass ครับนี่ เสียงกลางต่ำ Make in Thailand ครับ E Series ยกยากครับเดี๋ยวผมว่างกล้องกัน นี่ครับ มาเกาเก็บครับ นี่กระดาษแบบ เบาๆบางๆครับน่าจะเสียงกลางออกดี นี่ นี่ครับ ด้านหน้า นี่ก็จะเป็นตัวสไปเดอร์ครับตัวว้อยว้อยน่าจะสามนิ้วครับดูแล้วครับ แม่เล็กเทียบกันครับ ตัวนี้ของ Behringer ตัวนี้มีจะเป็น ของ P.audio ครับ อันนี้ดอกคันนี้นะครับผมถอดออกมาเมื่อกี้ นี่อันนี้เอาใส่ลองใส่โชว์ข้าวมึง นี่เป็นตู้ด้านในครับเป็นตู้แอคทีฟครับ เป็นคาร์ดดีครับมีสายต่อมาครับอันนี้ภายในตู้นะครับตู้ลำโพงสิบห้านิ้วครับของ อ่าบีเรนเจอร์ครับผม ถอดน็อตถอดตะแกรงออกมาครับ นี่ดอกเก่าเนี่ย ดอกที่ติดมาครับมันจะดังแบบแป๊กๆครับผมก็เลยออกมันจะดังสั้นๆครับเหมือนว้อยมัน คล้ายๆว้อยมันแตกตรงด้านปลายนะครับแต่บ่ได้เบียดนะครับมันดังแบบ ถ้าแบบเอาหูฟังใกล้ๆมันดังแคกๆแคกๆนะครับต้องเคาะดู อันนี้เป็นตัวดอกที่ผมจะเปลี่ยนครับนะ ดูความลึกความสูงก็ ตัวนี้ก็จะตื้นกว่าครับตัวนี้จะลึก กาวโฟมนะครับ ที่เอามาล่องตรงเนี้ยนะครับ กาวมันแห้งครับเนี่ย เหมือนมันหมดอายุแล้วครับเนี่ยมันบ่มีแล้ว แล้วผมจะเอาไอ้ตัวนี้ครับมาช่วยครับอันนี้ซื้อมา สั่งเขามาครับเดี๋ยวจะเอามาแปะแล้วก็ ใส่เข้าไปแทนครับ ลองไว้แบบนี้ครับเวลานี่มันจะกันพวกลมพวกหยังออกนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากันได้ดี เนี่ยสี ดำ สวยงามเลยครับ โอเคนะครับเอามาฝาก